สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องน้ำตาลนิเตอร์ Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือน เดือนสามเนาะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ หลังจากที่
ห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้านี่แหละไม่ต้องห่วงดอก
วันนี้น้ำตาลไปทำบุญจากวัดมาเนาะ แล้วก็ทำบุญ หนึ่งร้อยวันของพระอาจารย์ณัฐนันท์เขมะ อะไรนะ เขมะเวโรด้วยเจ้าอาวาสของอดีตเจ้าอาวาสของวัดทับทันโคกสวายนะ มาบ้านละ มาบ้านแม่อาปู เจอแม่อาปูเส้น ตายาย ขึ้นศาลตายาย คาดการว่าน่าจะมีตัวเลขเด็ดๆฝากแฟนช่อง
คนคนสุรินทร์มามาถึงไหนว่านอนสีขึ้น
ดูกล้วยดูกล้วยสิแม่อาปูดูกล้วยสิ
นะพ่อมานะ
บอกแล้วเขาเขาให้ห้าศูนย์สี่
เจอตัวเลขบ้างไหม ห้าศูนย์สี่จริงบอกป้าจริงบอก
จริง
เห็นอะไรลูกฮะ
ไม่รู้
เห็นตรงไหน
ไม่รู
เดี๋ยวก่อน
้ คุณยายบอกโอ้ย
เออยายยายนาค
โอ้ยเจ๊กะเจ็ด
ยายนาคบ้านโอยนามามือออยโกนเจ้ามือสันนี่หัวหมูเนาะ
ไป อืมหัวหมู
หัวหมูเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องก่อนนะคะอย่าเพิ่งย้าย
หัวหมูสะอาดเกลี้ยง
อย่าเพิ่งย้าย เจอบ้างไหมในกล้วย โอ้มันต้องส่องในหัวหมูอะ
ยายเขาบอกไว้แล้วเขาเลยไม่ให้เห็นในหัวหมู
ขอ เย้ให้เห็นแหละขออนุญาตน้องแป๊บหนึ่งนะ
อืม ยายเขาบอกว่าเขาให้แล้วสี่ศูนย์เด้อลูกหลานเอ้ย
ใช่บอก
สามหก
สามหก
สี่ศูนย์เขาให้ไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เลยมาถวายเขางวดที่แล้วลอตเตอรี่
นี่ไงตัวเลข
เอออ่ะเอออ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ซูมเข้าไป
จะมองเห็นไหมนี่สองเลขอ่ะ มัน ไอ้นี่เด็กมองนี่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 ไง
หายบ่ได้เอาไก่หาย
ไก่เนื้อคุณคุณดูคุณ
ไก่ไก่
เห็นไหม
หาไก่
เนี่ยตรงใบหูอ่ะ
ครบกับตัว
เอาครบแล้ว
นี่
เนี่ยตัวเลขจริงๆสามตัวเนี่ยมาดูดิ
เออ อ่า
เออ
เห็นแล้ว
อัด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 
เห็นแล้วก็จะท่านเว้าถ้าไทยเสียงเดียวกันจะท่าน
ถ่าย ถ่ายแล้ว ล็อกไว้เลย
มันสิคือกันบ่
คุณผู้ชมส่องนะส่องไปด้วยกันส่องนะส่องกับน้ำตาลส่องไปด้วยกันว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยในใบหู
เออ เออ
อ่ะดูให้ดูกันเอาเองให้ส่องกันเอาเองนะคะ
เออ
ถือเลขซื้อไว้บ่
โอ้สาธุสาธุสาธุขอให้โชคดี
เออเอามาเบิ่งน้ำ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 โทรศัพท์
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่
มันจังสิเห็นชัด
อ่าดูสิ ปู่ย่าตายาย วันนี้ฤกษ์งามยามดีลูกหลาน
เอา
มาไหว้มาเส้น
อย่าเลี้ยวหลายเลี้ยวตาเดียวหมันไผหมันมัน
ขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวย
เอาบอก
งวดนี้แหละเด้อสามตัวตรงๆนี่
เออแท้
นี่นี่นี่
แล้วบ่ตัวดอก
จริงนะ
อืม
ถึงอีกได้กินอีกแล้วตายายเอ้ย
มันสิคือกันบ่เห็นแต่ละเรือตา
เอาบางนึงใส่สุดบางอย่างสวยไปใส่สุดอีหยังมาอีกบาท
หนาวมันโอ้โหลูกมันหนาวโอ้
นี่ไงใส่สุด
เดี๋ยวมาเรียน
โอ้ยใส่จุ๊จูเลยสั่นจุ๊จู
อ่ะอ่ะอ่ะ วาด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 
บ้างแค่
วาดมาบอกหวยหน่อยสิยี่มือถือ
มันยานลม
อี
ก็บ่ทันได้อุ้มมันเด้มันก็หาวหาวะ
แต่ละมือ
ดาราก็ดาราเกินใส่
อันนี้ไปสุดหมู่บ้าน มา
ปลากระเวอร์
มากับด้านล่าง
มันออกไปเหรอเด้วังหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวออกแล้วออกอีกก็ได้ตัว
อ้าวแล้วอีกแล้วนะ
จะเป็นไร
อ้าวแล้วแล้วอ้าว
ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
อูห้าห้าศูนย์สี่
ไม่นี่ไงแม่
เนี่ยเห็นไหมไหนปลา อี
เอาเอาทำไมมัน
นี่
ไหน
แห้งเขาเลย
ถ้ามันเป็นตัวเดียว
อ้าว
มันแต่มันขึ้นตัวเดียว
ไหนตรงคางใช่ไหม
อืม
นี่นี่ใช่ใช่ตรงคาง
มาฝั่งนี้
ใช่ตรงคาง
มันก็ขึ้นตัวเดียว
ตรงคางเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาลให้ส่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงคางจะเห็นเหมือนกันไหม ตอนนี้มันสะท้อนแสงอะ่ะ
อุ้ยตามืดตึบ
มองไม่เห็นเลย
อ้าว
ตัวเก่าเลย
บ้างให้อ้าว
โอ้
แต่แนมอีกตัวหนึ่งมันก็เป็นแปดแล้วแนมอีกตัวหนึ่งมันก็เป็นเหล็กเก่า
ขึ้นไหม
เห็นไหมคะ เห็นไหม
อ้าวเห็นไหม
อู้
เดี๋ยวป้าช่วยขยับกล้วยหน่อย ช่วยขยับกล้วยก่อน ช่วยขยับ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 
อืม
ขยับขยับเนาะ
อืม
นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ จะอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย
อันนี้มันสามสามนี่สามเจ็ดนี่
เนี่ยเบิ่งมองข้างน่ะมาเต้นเลย
โอ้ยสองจุดเลย ตัวเดียวกัน สองจุดตัวเดียวกัน สองจุดตัวเดียวกัน
แต่เลี้ยวเห็น
อัน
ตัวเดียว
อ่ะ
นี้
ส่องเลยนะคะ
สาม
จะเลขห้านี่ชัด
สองเจ็ด
สองจุดตัวเดียวกัน
เหล็กเหล็กงวดที่แล้วเอง
เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วกันนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรเนาะ
อืม เออ
เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นให้ อ่ะ อ่ะ
สองหานี่
ชี้สิป่าชี้สิ
เขาเห็นสองหา
แต่เลขห้านี่
อ๋อ
เขาเห็นอย่าง
ชัดเลขห้าชัด
ตัวนั้นเป็นเลขห้าใช่ไหมลูก
เลขห้าเลขห้าชัดแห้ง
แม่มองไม่ออกนะตัวนั้น แต่แม่เห็นสองจุด
สองห้า
เนาะ
นี่อย่าง
แต่แม่เห็นสองจุด
มันแห้งแน่มันแห้ง นี่เลี้ยวเห็นแต่บอลนี่
เนี่ยชัดเจนมากเลย
อืม
เนี่ยเห็นไหมใช่ป้าเนาะตัวเดียวกันเนาะหนูแต่แต่เนี่ยตัวนี้กับตัวเนี้ยตัวเดียวกันชัดเจนมากเลย
นี่ นี่ตัวนี้ข้างบนตัวนี้
ดีบอดีมันสิออกตัวกลับกับบ่
เออ ใช่
ตัวเก่าเนาะ
เราบ่เคยเห็นเขายังแนมเห็น
เลขห้าชัดแห้ง
อืม
เนาะลูก
แต่ข้างมันนั่นเบิ่งว่ะ
เออเนี่ยนั่นแหละเออนั่นแหละ สีขาวๆน่ะ
อืม
บ่เคยเห็นกันยังเห็น
นี่นี่แม่นี่
แต่มันสิมาหา
นี่ นี่
มันอย่างว่ามันมาสู้
อันตัวนี้ยังนี่เก้าหาบอก
เพื่อละหาย เพื่อละหาย
เอ้ยเบิ่งมันเปื้อนนี่
ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้นี่ละ
เปื้อนกูเบิดเลยบาด
เห็น
เห็นไหม พี่อ้วนเห็นอะไร อ่ะพูดสิเห็นอะไร
เห็นคือกันบ่
เห็นเหมือนกันนั่นแหละเลขเก่า
แต่ข้าง
เลขเก่า
โอ้งามขาว
ก็เห็นหาหนึ่ง
หนึ่งหาเออ ง่วย อ้าวเห็นหมดทุกคนได้โชคได้ลาภ
สรุปแล้วใครมีโชคก็คือถูกนะตอนเนี้ยเออ
นี่นี่นี่
วันนั้นแหละจะรู้ว่า
วันนั้นแหละจะรู้ว่าใครได้โชค
นี่ตัวนี้
แต่เราหายทุกเทือเลยเวลา
แม่หนึ่ง
จ้ะ
นี่นี่
โอ้ยงามขนาดเลย
ไหน
ตัวนี้เนี่ย
ปลาไหลนี่เพิ่นให้ในข้างนี่แหละ
นี่
บ่เพิ่นให้ในข้างนี่แหละมอง
ขึ้นโชคข้างอย่าง
นี่แหละ
เออหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เขาเห็นหมองนั้น
แล้วให้มองข้างมองอยู่มองกินมองนี่แหละต้นนี้แหละ
ไอ้บางละยิ้มเปื่อยๆเป็นหยัง
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปไว้
ไปเอามีดมาเอาเขียงมา
จะเปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนสุดใส่เขียง
เปลี่ยนสูตรนางตีตมาดบอกวันนี้
ให้กล้วยคือว่าให้กล้วย
คุณเด้
คุณเด้
นี่ให้
ให้ร้านนะ
ร้านนี้นะ
เออ
กินเขาวันนี้ไม่กินกล้วยแต่สาวแต่เสียมกินเขาเนี่ย
อาปากโปโล
หิวแล้ว ได้เอากล้วยวัน
หมอมาก ใครมาอย่างนี้นั่น
แ
โอ้ยใครอยากกินมันจะเล่นกินเอง
แม่น มันบ่มีคนกิน
คนกิน
บ่เอาหยัง
มองก่อน
อย่ามางองแงงงองแงง
มองก่อนมองก่อน
กินกล้วยแล้วบอกเลขด้วย กิน กินแล้วบอกเลขด้วย ใช่
อายอ้วนนะก่อนก็ได้
ให้กินกล้วยไม่ได้ให้กินเปลือก อีหนู
เดี๋ยวมีคนเอามีคนกินมันบ่เปลือง
อีหนูวาดเอาเลขออกอะไรบอกก่อน
มึงไทยแต่ภาพสร้างภาพมึงมัน
ดูดูดูมองยายหน่อยมองยายหน่อย
มองมองมองมาที่ยายทางนี้
อย่าดิ้น
เอายายหยัง
มันดึงลอตเตอรี่สามใบตัวให้แม่
ฮะ
ได้เลขอะไร
เอายายจิ้มเอายายจิ้มมาเหล่าขาวบ่
สามศูนย์เจ็ด
เออ ยังเขาจะมันอ้อนเลยเขาไม่อยากได้นะเขา
อืม กินกินกิน
เด็กก็ไม่อยากได้
อยากได้นี่
ไปกินเอาแมวถือเหล็กแมวรางวัลที่หนึ่ง
จะเอารางวัลที่หนึ่งไหมลุงสุพรรณ
ทำก็เอาสี่สี่ก็เอา
ไอเอาเอานี่เคยซื้อไหมนี่
บอกบ่เชื่อ
หืม
เคยซื้อไหม
อีก
เคย
อ่ะงวดนี้จะซื้ออะไร
เอาว่าไงเมื่อกี้
ว่าไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมจำได้หรือเปล่าว่าเลขอะไร
เออ
บาท
จำ
ว่าอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหนึ่งห้า
เออ
แล้วเลขสองตัวมันเลขอะไรเหมือนเดิม หนึ่งห้ากับอะไร
ก็หนึ่งห้าก็เห็นหนึ่งห้า
ก็หนึ่งห้านั่นแหละเนาะ
เออเห็นแต่หนึ่ง
เห็นเป็นเลขหกด้วยนะ
แกใส่ให้น้องแม่หลาเอ้ยโซ่ไว้ปะนั่น
มาแล้วเราหา
มันจะเป็นปอดบวก เราขาวอยู่นี่คนนึงถึง
แท้
โอ้ยลุงสุพรรณเลยใช่
ขอที่นั่น
เอาออกว่าไป
ให้มันให้มันติดก่อนจังเอาออก
นี่ในลังนี่แม่
อ๋อมันก้มติดนะ
เรียกเรียกเออวันนี้มันนั่งตากแดด